Sunday Life ครับ วันอาทิตย์ ที่นี่ป่าห้วยขาแข้งครับ
คนเราชีวิตแสนสั้น ไม่นานก็คงต้องจากไป แต่สิ่งที่ยอมเสียไม่ได้ ขุนเขาป่าไม้ของเรา กี่หมื่นชีวิตที่พึ่งพา ป่าลำธารขุนเขา ไม่มีเขาก็ไม่มีเรา ไม่มีป่าไม้ไม่มีเมือง
ดินไม่อวดความลึกหนา ฟ้าไม่อ้างว่าสูงส่ง ขุนเขาเสียดฟ้าทรนง เพราะตรงแผ่นพื้น นั้นมีพื้นดิน
กี่ป่ากี่เขาที่ต้องฝ่า กี่หยดน้ำตาที่หลั่งริน ถ้าหากว่าชีวิตนี้ไม่สิ้น จะรอคอยวันที่สวยงาม ได้เกิดเป็นคนเฝ้าป่า ไม่เคยสักคราจะเสียใจ การให้ไม่ใช่เสียสละ มันคือรักจริงจากใจ
ดินไม่อวดความลึกหนา ฟ้าไม่อ้างว่าสูงส่ง ขุนเขาเสียดฟ้าทรนง เพราะตรงแผ่นพื้น นั้นมีพื้นดิน
ดีกับชาวอุทัยด้วยนะครับ แล้วก็ผืนป่าตะวันตกแห่งนี้นะครับ ยังคงสมบูรณ์นะครับ ก็ขอบคุณพี่สืบนะครับที่เป็นตำนานให้เราดูแลต่อไป ขอบคุณครับ
ข้าพเจ้าจะรักษาไว้ซึ่ง
ทรัพยากรป่าไม้
และสัตว์ป่า
ไว้เป็นมรดกตกทอด
แก่ลูกหลาน
สืบต่อ
จะเหนื่อยจะล้าจะไม่แพ้ จะสืบตำนาน จะสืบสานดูแล เป็นผู้พิทักษ์พงไพร จะสืบจะสานสิ่งที่สู้กันมา จะเหนื่อยจะล้าจะไม่แพ้ จะสืบตำนาน จะสืบสานดูแล